รายการธรรมรสธรรมรัฐเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญมาฟังธรรมให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเถิดเชิญมาหาธรรมสมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัฐนำท่านผู้ชมมารับชมการเทศนาธรรมในตอนพระนักบริหารการพระศาสนาจากพระเทพปฏิภาณวาทีและพระเทพมังคลาจารย์นะคะขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ขอถวายความเคารพมายังพระเถรานุเถระ เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าเสียดายและน่ายินดี ก็แปลว่า เสียดายก็คือว่าพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติซึ่งเป็น เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ท่านอยู่ที่วัดเจ็ดยอด จังหวัดเชียงใหม่ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่มาหลายปี เมื่อท่านเจริญด้วย อายุถึงแปดสิบปี ก็เป็นกฎเกณฑ์ว่าจะต้องยกขึ้นเป็นที่ปรึกษา เจ้าคณะจังหวัดก็ได้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคก็ได้ สุดแล้วแต่จะพิจารณากันแต่ส่วนใหญ่ก็ ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค จะได้สูงกว่าเจ้าคณะจังหวัด เมื่อเกษียณอายุแล้ว ทางคณะสงฆ์ โดยเจ้าคณะภาค ได้แก่พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี วัดปทุมคงคากรุงเทพมหานครท่านดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาคเจ็ด ก็จะต้องพิจารณาพระที่จะได้รับการแต่งตั้ง เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัด กฎเกณฑ์ก็คือว่าข้อที่หนึ่งก็คือ หารองเจ้าคณะจังหวัดให้ได้ก่อนที่มีคุณสมบัติ ก็ต้องเลือกอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองจังหวัดเชียงใหม่เขามีสองรูปเพราะว่าเป็นจังหวัดใหญ่ ถ้ามีคุณสมบัติพอที่จะ แต่งตั้งเป็นเจ้าคณะจังหวัดในอนาคตได้ก็ต้องแต่งตั้งเป็นรักษาการเจ้าคณะจังหวัดก่อน พระเดชพระคุณได้พิจารณาแล้วเห็นว่า ท่านเจ้าคุณพระเทพมังคลาจารย์นามเดิมชื่อสมาน ท่านอยู่วัดท่าตอน วัดท่าตอนก็ อำเภอแม่อายนะจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัด ให้เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัด การแต่งตั้งผู้รักษาการนี้ ส่วนใหญ่เขาจะดูกันหนึ่งปีท่าน เขาเรียกดูงานที่ที่จะต้อง ให้เวลาหนึ่งปี แต่ถ้าไม่ถึงหนึ่งปี ก็สามารถนำเสนอมหาสมาคม และเพื่อจะมีพระบรมราชวินิจฉัย ให้แต่งตั้งได้ ท่านเจ้าคุณพระเทพมังคลาจารย์เป็นเจ้าคณะจังหวัดเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดอยู่อยู่แล้ว ได้เป็นพระนักพัฒนา องค์เก่าออกไปอาตมาก็เสียดาย องค์ใหม่ขึ้นมาก็ดีใจท่าน ดีใจที่ว่า เราได้นักปกครองขึ้นมา มีอำนาจเต็มอีกหนึ่งรูป ก็จะต้องบริหารกิจการคณะสงฆ์ ส่วนตัวท่านเองจะดีใจหรือไม่ดีใจไม่รู้ แต่ลูกศิษย์ลูกหาเขาก็ดีใจคณะสงฆ์เขาก็ดีใจเพราะอะไรฮะ ก็เพราะว่าจะได้เจ้าคณะจังหวัดรูปใหม่ที่มีความรู้ความสามารถ ท่านเจ้าคุณพระเทพมังคลาจารย์ คนทั่วไปเขาเรียกหลวงพ่อวัดท่าตอนจะเป็นหลวงพ่อก็ได้จะเป็นเจ้าพ่อก็ได้ท่าน รู้สึกว่าจะเอาทางเจ้าพ่อมากกว่านะ ถ้าจะมีคำพูด ติดปากของท่านว่าไม่มีปัญหา คือใครจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่พอไปถึงท่านแล้วท่านจะแก้ไขปัญหาให้หมด ทั้งในเรื่องส่วนตัวในเรื่องส่วนรวม เพราะอะไรฮะ ท่านแค่แค่เป็น เทวดาท่าน เทวดาที่จะบันดาล ท่านใช้ทั้งพระเดชให้อุ่นพระคุณให้เย็น เราจะมีคำนำหน้าพระที่เป็นระดับเจ้าอาวาสขึ้นไปเอาเป็นเจ้านะท่านนะ เดี๋ยวเจ้าคุณเป็นอาตมานี่เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส เออมีแต่พระคุณ พระเดชยังไม่ได้ใช้แต่มีตำแหน่งอื่นก็เป็นพระเดชพระคุณคือพระเดชอุ่นพระคุณเย็น คืออะไรฮะอำนาจในหน้าที่พระเดชคืออำนาจ พระคุณคือหน้าที่ ที่จะทำตาม พระบัญญัติคณะสงฆ์และงานใหม่ที่สร้างขึ้น ท่านเจ้าคุณท่านเป็นพระที่ เป็นนักบริหาร ที่ครบสูตร คือบริเวณ บริวาร บริขาร บริภัณฑ์ บริการ บริกรรมกิจบริกรรมภาวนา ปริ แปลว่ารอบๆหรือบริแปลว่ารอบๆหาระแปลว่านำไป จะดึงไปก็ได้ท่านจะเทินหัวไปก็ได้ จะผลักดันไปก็ได้ท่านจะเรียกคนมาช่วยก็ได้ นั่นหาระไม่ใช่เป็นหารคำว่าหารนี่หมายว่าแบ่งส่วนงาน บริเวณท่านพัฒนาเยี่ยมยอดมาก แล้วก็ วัดท่าตอนนั้นเป็นวัดที่ รกร้างเป็นวัดเก่าแก่ นี่กลายเป็นวัดที่นะฮะ มีต้นไม้ใบหญ้า สวยงาม แล้วก็ไม้ยืนต้นไม้ผลกินได้ ไปว่าท่านไม่มีอด ถ้าพัฒนาสวยงามและก็ไม่ ไม่ใช่เป็นการยกย่องศาสนาอื่นมากกว่าพระพุทธเจ้า บริเวณนั้นนะฮะท่านจัดแจงสะอาดสะดวกสว่างสงบสง่า ไปดูได้เลยแม้แต่โยมไปพัก ชาว พระสงฆ์ไปพักโยมไปพักบริเวณท่านจัดการเรียบร้อย บริวาร คนรอบๆท่านภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกาลูกศิษย์ลูกหาลูกนกลูกกาลูกหมาลูกแมวสิบเรื่อง ที่เป็นบริวารของท่านเป็นการถาวรชั่วคราวท่านจัดการดีเรียบร้อย ให้มีอยู่ให้มีกินให้มีศีลให้มีศักดิ์ ให้อยู่กันด้วยความรักให้มีหลักประกันชีวิตให้มีจิตผ่องใสได้บุญกุศล นี่เรียกบริวาร บริภัณฑ์เครื่องใช้ไม้สอย ที่ จะต้องใช้ไม้สอยเป็นบริภัณฑ์บริขาร ที่พระเนี่ยจะต้องเป็นสมณบริโภค บริการถ้าเป็นพระรับแขกมือเอื้อมปากอ้าหน้ายิ้มมือเอื้อมปากอ้าหน้ายิ้มถ้าไปดูรูปเก่าๆนะท่านนะฮะ ท่านจะเห็นเลย อาตมาก็อยากให้ท่านออกทีวีเยอะๆแต่บอกไม่มีอะไรจะพูดก็บอกเอา ก็เอาที่หลวงพ่อจะทำเนี่ยเอามาพูด มันเป็นความจริงดี มันจะเป็นไม่ไม่ใช่เป็นการอ่าน เป็นพระนักบริการมือเอื้อมปากอ้าหน้ายิ้ม บริกรรมกิจมีหน้าที่ ส่วนของท่านท่านก็ทำ และนี่งานมันขยายจากเจ้าอาวาสเป็นเจ้าอำเภอเป็นเจ้าเป็นรองเจ้าคณะจังหวัด เป็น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  รางวัลวันหนึ่งเอาเวลาที่ไหน บริกรรมภาวนาต้องสวดมนต์ไหว้พระเจริญกรรมฐาน เพราะฉะนั้นการเป็นนักบริหารท่านครบสูตร และพูดถึงงานงานในในสิ่งที่ท่านจะต้องทำ ซึ่งท่านผู้ชมพระสงฆ์จะต้องเรียนรู้ คืออะไรท่าน คือการที่ท่านเป็นพระสงฆ์ครบสูตร เป็นนักปกครองที่เชี่ยวชาญที่ท่านเป็น เป็นคณาจารย์ขมังเวทก็ที่ท่านเสกท่านสวดนะไม่งั้นคนมันจะขึ้นไปยอดเขาทำไมล่ะท่าน เป็นนักเทศที่เก่งกาจถูกใจคนผูกใจคน เป็นนักปราชญ์ที่แตกฉาน คือท่านมีความรู้เยอะ เป็นวิปัสสนาจารย์ที่ไม่โอ้อวดไม่คุยว่าฉันเป็นวิปัสสนาจารย์เป็นคณาจารย์นะ เป็นนักบวชที่ยอมสละชีวิต เพื่อผ้ากาสาวพัส สิ่งเหล่านี้ท่านเป็นสิ่งที่น่ายินดีสำหรับคณะสงฆ์ พุทธศาสนิกชน และการพระศาสนา ในโอกาสที่ท่านได้รับการ แต่งตั้งเป็นผู้รักษาการนี้ก็ขอให้ ให้ท่านทั้งหลายได้ได้ทราบ ว่าการเคลื่อนย้ายของพระสงฆ์ไม่ใช่เป็นเพื่ออาตมานะฮะ อาตมาไปสองครั้งวัดนี้ไปสองครั้ง แต่พยายามจะหาพระต่างๆมาออกทีวีพยายามส่งเสริมงานของคณะสงฆ์ โดยรายการธรรมรสธรรมรัฐส่งทีมงานไป ที่ดีเราก็ส่งเสริมยกย่อง ที่ไม่ดีเราก็ ก็กำจัดออกไป นิคันเหนิคาร่าง กำจัดคนที่ควรกำจัด ปะคันเหปะขาระหังยกย่องคนที่ควรยกย่อง เราไปยกย่องคนที่ควรข่มคนที่ควร กำจัด เราผิด เราไปข่มคนที่ควรยกย่องเราก็ผิด นี่คือสิ่งที่ อยากจะบอกคณะสงฆ์และญาติโยมทั้งหลายว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดี และเมื่อคณะสงฆ์จังหวัด เชียงใหม่ ถ้าการต่อไปได้รูปนี้เป็นเจ้าคณะจังหวัดก็ ก็จะขอรับรองว่าจะต้องให้เทศท่านเทศบ่อยๆเพราะว่าการปกครอง ที่ผ่านสื่อใหญ่ๆมีความสำคัญก็ขอให้พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณ ได้ เจริญด้วย วัฒนมงคลเจ็ดประการ ดังที่ได้เสกสวดให้โยมผู้อื่นแล้ว แล้วก็ขอให้เจริญส่วนอื่นๆนั้นท่านผู้ชม ฟังท่านคุยฟังท่านพูดดูธรรมดาแต่ลึกซึ้งเป็นกันเองชุ่มชื่นใจ
ไปการที่ได้ยังไงเนี่ย หลวงพ่อเนี่ยอย่างที่เราเห็น ทำงานมาตลอด เป็นเจ้าอาวาสอายุยี่สิบห้า เป็นพระสมาน จากพระสมานแล้วก็มาเป็นพระใบฎีกาสมานเป็นฐานะเจ้าคณะอำเภอ จากนั้นมาก็เป็น เจ้าคณะตำบล เขาก็เลยแต่งตั้งให้เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรี ชั้นโทเป็นเจ้าคณะอำเภอ ก็ได้ชั้นเอก ไม่น่าเชื่อ วัดท่าทอนเนี่ยมีปริญญาธรรมเก้าประโยคขึ้นองค์แรกของจังหวัดเชียงใหม่ พระเถระ เจ้าคณะหนวัดเบญ เจ้าคณะภาควัดปากน้ำวัดสะเกตวัดปทุม ไปดูช้างเผือกในไพร โอ้ยไปดูแล้วบอกว่าน่าสงสาร เณรก็แปดสิบ พระ สามสิบกว่ารูป โอ้พระเถระไปว่าโอ้โห มาอยู่ในป่าได้ยังไง ช้างเผือกมันเกิดในป่าจริงๆมีช้างเผือกเกิดขึ้นประเรียนธรรมเก้าประโยคองค์แรกของจังหวัดเชียงใหม่ เกิดที่ท่าทอน หลวงพ่อก็เลยได้เป็นพระอารามหลวงเพราะประเรียนธรรมเก้าประโยค วัดท่าทอนเป็นวัดบ้านนอกแต่เป็นพระอารามหลวงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปีนั้นดังมากเพราะประเรียนธรรมเก้าประโยค หลวงพ่อก็ดูแลพระเณรมาตลอด การศึกษาเป็นหลัก หลวงพ่อถือว่าการศึกษานั้น มีความจำเป็นมากสำหรับ พระสำหรับเณรที่จะต้องออกเผยแผ่ หลวงพ่อในขณะนั้นเนี่ย พูดแล้วก็เหมือนอวด เป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ในการศึกษาภาคภาษาบาลี หลวงพ่อก็เลยตั้งเป็น พระ อารามหลวงขึ้นได้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และเป็นสนามสอบบาลีแห่งที่สองของจังหวัด มีพระเมเนรเป็นร้อย ในการสอบตามสนามหลวง ทำงานตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย โดยไม่ พูดว่าเหนื่อยไม่เคยพูดเลยในชีวิต เรามีความสนุกในงาน และ มีความสุขเมื่องานนั้นสำเร็จ หลวงพ่อนี่ ไม่ได้อวดตัวเองนะ ใครไม่เชื่อก็ต้องย่องไปดูวัดท่าทอน ว่า มีอะไร โอ้โหมันมีแล้วคุยกันเหมือนโม้ การศึกษาสำหรับพระเณร ไม่เคยทิ้ง มี การศึกษาสำหรับ ฆราวาสเด็กม สามที่หลวงพ่อรับ วิทยาการอาชีพเป็นสาขาฝาง สองร้อยชีวิต ได้ครูจากรัฐบาลมาแปดคน นอกนั้นหลวงพ่อรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว มีหอพัก ฟรี ไม่ได้จ่ายเงินเดือน ครูเท่านั้นเองนอกนั้น ทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับหลวงพ่อแต่เพียงผู้เดียว หอประชุมใหญ่พันคน อยู่ในนั้น มี โรงพยาบาลทางเลือก สมุนไพร ดูแลคนป่วย ติดเตียง หลวงพ่อดูแลรับผิดชอบกินก่อน พูดแล้ว เหมือนโม ต้องตามไปดู ว่าหลวงพ่อทำงานแบบไหนยังไง การทำงานนั้น ไม่เคยคิดว่า เหนื่อย ไม่เคยคิดว่า กลัวความดี สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ความไม่ดีเท่านั้นเองในชีวิตของพ่อ คำว่ากลัวนี่ไม่เคยพูดออกจากปากเลย หนัก หนาขนาดไหนเมื่อผู้ใหญ่มอบหมายเนี่ย ต้องทำให้ได้ แก้ให้เป็น นี่คือชีวิตของพ่อหนึ่ง ขยัน นี่ชีวิตของหลวงพ่อ สอง แบ่งปัน โอ้ ใครๆมาสัมผัสกับหลวงพ่อเนี่ยมีแต่ อันที่สามเนี่ย มันเป็น มันเป็นอุปนิสัยของหลวงพ่อนะ คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ฉับพลัน อันนี้เป็นอุปนิสัยมาแต่กำเนิด เรื่องปัญหาต่างๆนี่ไม่เคยกลัว ไม่เคยกลัวเลย หนักขนาดไหน เมื่อผู้ใหญ่ มอบหมาย ต้องทำ แต่ทำได้ขนาดไหนก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องทำกลัวไหม คำว่ากลัวนี่ไม่เลยในชีวิต ไม่กลัว ต้องทำให้ได้ ตามกำลังที่เรามีอยู่ ทำแล้วเป็นยังไง สำเร็จสำเร็จขนาดไหนนั้นก็ มีความสุขในการทำงาน คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า อันนี้เป็นลักษณะพิเศษ ที่มีอยู่กับหลวงพ่อมาตลอด อันที่สี่ โอ้ปัญหาอันที่สี่นี่ ทุกคนพึ่งพาได้ อันที่สี่ ทุกคนมาพึ่งพาได้ น้อยเหรอได้ มากเหรอ ดี ต้องแก้ให้ได้ ไม่ได้ว่า ไม่ คำว่าไม่เนี่ยไม่เคยออกจากปากหลวงพ่อเลย มีแต่ว่า ได้ ดี ไม่มีปัญหา สุรแกนวัฒนธรรม มีอยู่สามอย่าง ได้ ดี ไม่มีปัญหาใครจะเอาก็ได้นะไม่สงวนลิขสิทธิ์ หลวงพ่อเอง คิดว่า ในชีวิตนี้ ตายไม่กลัวแล้วช่วงนี้ เป็นเจ้าคณะ เจ้าวาดก็เป็นแล้วเป็นเจ้าคณะตำบลก็เป็นแล้วเป็นเจ้าคณะอำเภอก็เป็นแล้วเป็นรองจังหวัดก็เป็นแล้วแต่ตอนนี้พระเถระ ผู้บังคับบัญชาให้มาเป็นจังหวัดก็ เป็นแล้วโอ้ยในชีวิตที่ตายเมื่อไหร่ก็ตายนะ <laughs> สร้าง หลวงพ่อไม่ใช่สร้างวัตถุ สร้างคนเป็นหลัก แต่วัตถุเนี่ย เป็นผลพลอยได้ วัตถุเป็นผลพลอยได้ เอาคนเป็นหลัก สมองคนเนี่ย สมองของคนเนี่ยมันจำเป็นความรู้ต้องเป็นหนึ่ง ความพร้อม เป็นสอง อันที่สามศักยภาพหลวงพ่อนะ ทำอะไร ไม่เคยข้ามคา คิด ได้ ทำได้ และ สำเร็จ ศาลาหลังนี้เมื่อผู้ใหญ่บอกว่าเป็นเจ้าคณะจังหวัดแล้ว ทำได้ยี่สิบสี่วัน หลังนี้ที่เธอเห็นเดี๋ยวถ่ายให้ดูเลย ยี่สิบสี่วัน หลายคนว่าทำได้ยังไง ลูกน้องหลวงพ่อเนี่ยเอามาจากตาตอน มันไม่มีเวลาหยุด แปดโมงมันทำงานไม่ใช่ตื่นมามันทำงานแล้วอย่างเธอเห็น เลิกบางทีเที่ยงคืน เราเนี่ย ซื้อใจเขา เป็นนายเนี่ยอยู่ในใจเขา ไม่ใช่อยู่บนหัวเขา เป็นนายอยู่บนหัวเขาเนี่ยเหนื่อย เราว่าเหนื่อย ถ้า อยู่ในใจเขาเนี่ยเขาเหนื่อยแต่เรา ซื้อใจเขาให้ได้ เมื่อซื้อใจเขาได้เนี่ยป้า เขารับใจเราชั่วชีวิตเราไม่ใช่เขาที่เขาโกรธ หลวงพ่อมีอะไรให้ผมรับใช้หลวงพ่อ เพราะว่าเขามาสัมผัสเราแล้วเนี่ยมันมีแต่ ความสุข และ สำเร็จทุกเรื่อง อันนี้ชีวิตของหลวงพ่อ อันสุดท้าย เมื่อกี้บอกว่าหนึ่งความรู้สองความพร้อมศักยภาพ อันสุดท้ายนี่ เรา มี กิจ วัตรในพระศาสนาไม่บกพร่อง หนึ่ง มีศีล เสมอต้นเสมอปลาย ไม่เคร่ง และ ไม่หย่อน หลวงพ่ออยู่กลางๆ อยู่กลางๆโอ้ยความเป็นกลางนี่มันมีความสุข เคร่งไปก็ไม่ชอบ หย่อนไปก็ไม่ดี หลวงพ่อนี่ เป็นกลาง ไม่มีด่างพร้อย ในเรื่อง ของสิ่งที่เรามีอยู่ คุณธรรม ต้องอยู่ในใจเสมอ คิดแต่เรื่องที่ ดี พูดแต่เรื่อง ที่ดี ทำ แต่เรื่องที่ดี และมีความประพฤติ เรียบร้อย ตัวนี้ตัวสำคัญ คนเห็นแล้วก็มีความศรัทธาเลื่อมใส เชื่อถือถ้าเชื่อถือนี่ จะเอาอะไรก็ได้ไม่ต้องขอ เตียเต็นเนี่ยที่เห็นเนี่ย หลวงพ่อมีลูกศิษย์เต็นสมบัติ หลวงพ่อบอกสมบัติเอาเต็นท์มากางให้หลวงพ่อหน่อยเขาเขาเขา มีอาชีพกางเต็นท์อ่ะ หลวงพ่อมีงานอะไร หลวงพ่อ ผมไม่เอาเก่าอ่ะ ทำไมอ่ะ เอาใหม่ดิ กว้างเท่าไหร่หลวงพ่อกว้างสิบเอ็ดเมตรยาวเท่าไหร่ยาวยาวสิบเก้าเมตรครับ เอามากางให้ ไม่คิดสตางค์แม้แต่ สตางค์เดียวเห็นไหม สิ่งที่เราไปอยู่นี่คือคุณธรรม ถ้าเขาศรัทธาเลื่อมใสเดี๋ยว จะเอาอะไรก็ได้ไม่ต้องขอ โอ้ทำงานกับคนเยอะๆเนี่ยจะให้มันไปอยู่ในใจเขาเนี่ย ทำยังไง คือการไม่เห็นแก่ตัว ตัวนี้ ตัวสำคัญ ถ้าไม่เห็นแก่ตัวเท่านั้นแหละ เห็นแก่พวกพ้อง ทำยังไงให้เขามีความสุข ตัวเราเนี่ย เขามีความเชื่อถืออยู่แล้ว เราก็อย่าเห็นแก่ตัว อย่าเห็นแก่ได้ และที่เธอเห็นหลวงพ่อไหม มีแต่ให้ คุณอยากได้อะไร ขอให้คุณพูดมา ฉันให้ได้ทุกอย่าง สิ่งที่ฉันให้ไม่ได้กับคุณจะมีอยู่อย่างเดียว คือหัวใจ เนี่ย ที่จะเข้าถึงเขาคือเราไม่เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ได้ ให้ความสุขกับเขาให้ได้ เมื่อเขามาสัมผัส นั่นแหละ งานทุกอย่าง มีแต่คนช่วยโดยเฉพาะเธอเห็นนะ ในพระวิหารวัดพระนอนขอนตาล พระครูบัณฑิตรองเจ้าหน้าอำเภอ แม่ริม มาเห็นแล้วหลวงพ่อ ไม่ได้ขอเลย หลวงพ่อผมขอสนองงานหลวงพ่อได้ไหมโอ้มึงขอกูก็ให้ มันทำ สามชั่วโมง เอารถขนของมาจากวัด พระนอนขอนตาล เธอเห็นสวยๆนะไม่ใช่หลวงพ่อนะ วัดพระนอนขอนตาล ของสบายทุกอย่าง หลวงพ่อไม่ได้ หาเลยเขาหามาเสร็จ แม้แต่ปัจจัย ถวายพระห้าพัน หลวงพ่อจะวัก ห้ามหลวงพ่อว่าผมเอง เนี่ยเธอมันมีที่ไหน หลวงพ่อเนี่ยซื้อ ใจเขาไว้นานแล้ว ไม่ใช่มาเกิด เมื่อวันสองวันนี้ แต่เราทำมาโดยตลอด มีปัญหา เราแก้ให้ และ ให้กำลังใจ เมื่อมีปัญหาเมื่อไม่มีปัญหาโอ้ ให้ของ พูดอ่อนหวานให้กำลังใจ นี่คือชีวิตของพ่อธรรมะ ที่หลวงพ่อให้ บอกเมื่อกี้ว่าไม่ เห็นแก่ตัว ไม่ เห็นแก่ได้ต้องการอะไรเหรอบอกมาหลวงพ่อให้ได้ทุกอย่างให้ไม่ได้คือหัวใจ เอาละ แบบว่า งาน หนัก มีแต่คนกลัว นี่บอกเธอเลยนะว่า ชีวิตหลวงพ่อเนี่ยนะ ไม่เคยกลัวงานหนัก ไม่เคยกลัวจริงๆทุกอย่างเนี่ยหนักเบาเนี่ย ไม่เกี่ยวกับงาน มันเกี่ยวกับ มันสมอง และประสบการณ์ คนที่มีประสบการณ์มากเนี่ยงานหนัก เป็นงานเบา มันง่ายเสียทุกอย่าง เกี่ยวกับประสบการณ์ ถ้าไม่มีประสบการณ์แล้วประสบการณ์น้อยก็หนัก งานหนักไม่ได้เรื่องเลย จะหลวงพ่อเองเหรออายุ เจ็ดสิบสามแล้ว มันมีแต่ประสบการณ์ งานหนัก เป็นงานเบา งานเบาเหรอโอ้ยธรรมดาจัง อันนี้ขอบอกให้เธอทราบอยู่ที่ประสบการณ์
คุณผู้ชมคะ ในการทำงานกับคนหมู่มากนั้น เราจะต้องขยันแบ่งปัน แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ และเป็นที่พึ่งของทุกคนได้ ไม่เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ได้ มีแต่ให้และรู้จักให้กำลังใจกันนะคะ งานนั้นๆก็จะสำเร็จได้บรรลุตามเป้าหมายไม่ยากเลยค่ะ วันนี้เวลาของรายการธรรมรสธรรมรัฐหมดลงแล้วค่ะ ดิฉันสิริสวภาเอกยมศิลป์รวมทั้งทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ